นะครับ ตามเลขสามตัว นะครับต่อไปลาวนะ ลาวนะครับ กับเขาเง่าอยู่นะแต่บางทีบางครั้งมันตัวเจาะเด้อมันอาจจะจะข้ามหนังเหมือนคราวที่แล้วข้าม เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งไม่มีเจ็ดสามเนี่ยข้ามนะออกเจ็ดสองเนาะ นะครับเพราะนั้นวันนี้ เอา ลาวนะครับเออลาวลาว เร่งด้วยความเร่งรีบ อันนี้วันที่สิบสองเนาะอ่ะลาว ตามนี้เด้อพี่น้องอ่ะ เหมือนกันนะครับเออ ลาวพัฒนาวันนี้นะครับวิ่งรูดหนึ่งเหมือนกันนะเน้นที่ หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสามตัวชุดเดียวเม็ดเดียวก็คือแปดหนึ่งเก้า แปดหนึ่งเก้านะครับ เลขสี่ชุดสี่ตัว หนึ่งแปดหนึ่งเก้าใครไม่เห็นมีไม่เอ่ย นะครับน่าจะเห็นเนาะ ไม่ต้องถามเด้อเพราะว่าตัวเดียวกัน หน่อยกับเราวันนี้ แต่อาจจะเน้น คนละตัว นะครับอาจจะเน้นคนละ คนละตัว เพราะหน่อยเน้นไปที่หนึ่งสองหนึ่งสี่ ส่วนลาวเน้นไปที่หนึ่งแปดและหนึ่งเก้า ทันเนาะทุกคน นะ คุณปูวันนี้แนวทางปังแน่ๆเอาเล่นโหลดไว้เด้อพี่น้องนะอย่าไปช้าช่วงเย็นๆเขาว่าเล่นกันในช่วงเย็นมันจะมีปัญหาในระบบ นะครับนะไม่ว่าจะเป็น เซเว่นเออ นะครับ hosting หรือเซิร์ฟเวอร์ มันอาจจะคนใช้งานเยอะอาจจะไม่เสถียร นะครับ ต่อไปมาพูดถึงแนวทางตำไทยนะครับเมื่อกี้ตำลาว นะ ของพี่น้องฝั่งโขงนะมาเบิ่งตำไทยกัน นะตัวไหนมาแรงพี่น้องเพราะอีกไม่กี่วัน นะ อาจารย์ให้ไปน่าจะ มีส่วนอันอยู่ดิ <laughs> นะ แก้นะครับนะงวดที่แล้วมันเป็นตัวที่ไม่รับ แปดห้าห้าแปด นะมันก็เป็นตัวเก่าเลยนะเห็นว่านักตัวนี้นะเพราะอาจารย์ให้ตั้งแต่วันแรกคือซื้อ lottery แปดห้าห้าแปดแล้ว ห้าเก้าเก้าห้าเราให้ฟังเลยนะครับ ใครซื้อไปนะใครซื้อหรือยัง นะครับเพราะงวดที่แล้วเนาะอาจารย์ให้แปดให้เก้า เก้าสามไม่เอา <laughs> นะคิดว่ามันจะไม่มีสามก็เป็น ชอบเก้าสี่เก้าห้า นะครับ lottery ก็ซื้อสามเก้าห้า ไอ้ใต้บาดาล มาเอา <laughs> ซื้อแต่แนวทาง ช่วยราชเสริมรัฐนะครับ นะเพราะนั้น วันนี้นะครับตัวเด่นเงินล้านแปดและเก้าแต่อาจารย์ฟันแปด ชอบแปดคิดว่าแปดมาแน่นอน นะครับนะ ก็คือ ตัวนี้ นะครับ มักแปดพี่น้อง เออนะ ชอบแปด นะ นะ นั่นเลขเด่นคราวที่แล้วนะครับให้แปดกับเก้า เก้ามา ที่เก้าสามอืมงวดนี้แปดมักแปดไม่พี่น้องจะชอบแปด นะ นะครับ กันทุกงวดค่ะอาจารย์ กันก็ดีนะครับหลุดเอาวิ่งเอานะพี่น้องนะ นะ lottery อ่ะใครยังไม่เห็นเนาะอาจารย์ไลฟ์ตั้งแต่ นานแล้วล่ะที่โชว์ lottery ให้ไม่ได้ถ่าย นะครับก็เอาเป็นใบฟ้าดูเนาะ จะตามงวดที่แล้วมันไม่มารอบนี้ตามเปียดต่อนะครับ แปดงวดนี้มาพี่น้องมักแข้งนะ คิดว่านะครับอยู่ในชุดนี้แหละนะ สังเกตที่อาจารย์ซื้อ lottery เนี่ยแหละตามเลขท้ายเลขสามตัวเลย นะครับเน้นไปที่สามหางนี่แหละนะ สองแปดห้า เอ้ย แล้วก็สองเก้าห้าสองแปดหก เนี่ยมักทุกหางชอบทุกหางในเลข แต่ละหลักนะครับก็คือหลักแปดมีสามหางก็คือ แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดที่อาจารย์เอาสองมาเนี่ยมันเป็นตัวเด่นของหลักร้อย อ่าอย่าลืมตัดนะครับกันก็คือกันแปดสองเก้าสองเท่านั้น นะครับ ถ้าจะกันในหลักแปดเด้อเพราะว่าอาจารย์ให้แค่สามหาง เน้นไปอยู่ที่แปดห้าแปดหกและหนักแปดห้า นะ ล่องเหรียญเบิงนะครับไปมันก็ไม่นานหรอกเลขของอาจารย์นะครับใครที่ติดตาม ไปก็ไม่นานนะ โดยเฉพาะไอ้เลขวิ่งเงินล้านเนี่ยน่าจะหลุดอยู่ในรอบปีปีหกเจ็ดเนี้ยน่าจะอยู่สองงวดมั้ง นะครับเนี่ยที่อาจารย์ซื้อก็ซื้อให้ดู แปดห้าห้าแปด หนักตัวนี้ จุดละห้าใบ เก้าห้าห้าเก้า ไอ้เก้าห้ามันเยอะ เก้าห้าเยอะเนี่ย อาจจะมีอีกอยู่มั้งอาจารย์ ไม่ได้เอามาเรียบเรียง อืมแค่นี้ ชอบซ้อมหามพี่น้องสองหาง แค่นี้แหละนะ แต่หลักแปดแต่คิดว่า น่าจะเข้าวินอยู่นะ มันเหมือน มันมาทุกปีอ่ะมาก็มาแบบบนล่างมาแบบดิ้งๆเนี่ยนะแปดเนี่ยนะ นะครับ คิดว่า นะจำได้ถ้าเลขตัวนี้ อาจารย์เคยไปให้ หลวงปู่ไหมหลวงปู่แปะวัดสว่างอารมณ์ นี่ยังจำได้อยู่นะ ติดไอ้ไข่ อยู่ที่โทรศัพท์นี่ไหม มันออกตัวนี้ตรงๆมันครบรอบมันพอดีพี่น้อง ช่วงนั้นนะเหมือนกับท่านให้นะ ก็ไปซื้อ lottery อยู่ในวัดได้นะมันลักษณะเดือนนี้พอดี นะมันมาตรงล็อกกับเลขเด่นของเราเนี่ย นะครับ ทางใต้ไม่มีแปดห้ากับเก้าห้าเลยนะเอาแสดงว่า กระแสข่าวมาแรงเนาะจังใดพี่น้อง หาซื้อให้มันได้นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อคันอันเขายังได้ lottery แน่นอน <laughs> เพียงใดเขาก็โดนเอาเอารัดเอาเปรียบเขาไม่รับหรือรับกระจาย น้อยเนี่ย นะ นะครับประมาณนี้เนาะอืมก็ อย่าลืมนะครับฝากผลิตภัณฑ์ของอาจารย์นี่เด้อนะครับเซรั่มครีมกันแดด เค เอส เอส พัท นะครับใช้ดีบอกต่อนะครับอันนี้ทำให้หน้าใส เรียบเนียนกระชับนะครับนะช่องทางในการสั่งซื้อ ก็คือ ไลน์ ไลน์แอดของอาจารย์นะครับแอดนำหน้า เค เอส เอส พัทนี่ขึ้นให้นะครับตามไลน์นี้เด้อ นะทักไปนะครับ หรือเข้าไปในเพจก็ได้นะครับเพจ เซรั่มครีมกันแดด เค เอส เอส พัทนะมันก็มีคำว่าติดต่อเราก็จิ้มไปเลยนะมันไปไลน์ของบริษัท แล้วก็ฝากนะครับ ถ้ามีผู้มาแอบอ้างว่าเจอกันนะครับก็ก็ฝาก นะประมาณนี้เนาะนะค่อย เจอกันในวันศุกร์นะครับในโค้งสุดท้ายรัฐบาลนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในส่วนของแนวทางธกสเนาะนะครับก็ ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นฝากติด ผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับทุกคนนะขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันเด้อพี่น้องเด้อ